ตอนนี้ ไหนวะถึงแล้วเหรออะไรอ่ะ ยินดีต้อนรับสู่น้ำตกต้นหมากิ้ง8 กิโลเฮ้ยคนอ่ะ ฮะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวในทางลงอ่ะ บ้านี่มันไม่ใช่ทางลง ชาว ชาว
อ่านไม่ออก
ชาวภูมิรวมใจปลูกไทย
ปลูกไร่
ออกปลูกไทรและพัน อ่านไม่ออก
180,000
น้ำตกตอนหมากิ้ง โอ้ย นี่เรามาเที่ยวกันแต่เช้าเลยเหรอ แค่นี้เหรอ ฮะ ว้า แล้วฉันจะไปยังไงอ่ะ แค่นี้เองเหรอ
โอ้งำบนโลก
เฮ้ย อย่าบอกนะแกจะกระโดดน้ำ ก็โอเค วะ น่าเล่นอย่า เห็นไหมเห็นไหม ลึกไหมวะ ก็ตั้งที่กางเกงนั่นแหละ
มาเดือน
โอ้ยเท่าไหร่ตัง
ป้ามากันเรา เดี๋ยวเส้นลอยแล้วอ่ะ
อย่านะอย่านะ
500 500 500
พี่เนนน่าเล่นอย่า น่าเล่นจริงอะไร โดดเลย
ตายพอดีแล้ว
อยู่ตอนม้าจริงแล้วตาเห็นไหม เห็นแล้ว พี่เนน <laughs> อยากเล่นว่างว่ะ ลงมาอีกสิตรงกลางกลาง ไอ้บ้า ลงมาอีกลงมาอีกลึกไหม โอ้ เหมือนหมาหนาวเลย อะไรกันเนี่ยนี่เราเนี่ย สบายอ่ะพี่เนน นี่ตั้งแต่เมื่อวาน ยังไม่ได้อาบน้ำใช่ไหม พี่เนน บ้า ไม่เอาเย็น ว่ายน้ำเลย บ้าสวัสดีครับ ฮะ ไม่ไปเว้ย
แต่ถ้านะเสื้อผ้าที่เล่นมาตอกมันปักเลยนี่เล่นไหม
บ้า พี่เนนหน้าหนุกอย่า
ไหวว่า
เออ ไม่มันเป็นแองไง น่าเล่นมั่งอย่า สบายสบาย เออ ของอ่ะไม่มีอะไรทำไมเนี้ย แล้วไปยังไงอ่ะ รองเท้ารองแถดก็ไม่เอามาที เออลุกน้ำหนาเล่านะ เอาด้วย เหยียบหิน
ง่ายได้เราก็ทำมาเลย
เอานี่แหละ เออ เฮ้อะไรของเราเหรอเนี่ย <laughs> อุ้ยสบายจังเลย บ้าพี่เนน <coughs> ซาซานซาซานเออ หันมา ซาซาน <coughs> ไปไปไป น้ำใส ใสน่าเล่น ว่างนี้ฉันหลุดซึ่งว่าประจนไพ่จังเลยเอาลูกเอา นี่ลูก
เป็นดังนี่ไหน
พี่เนนเดี๋ยวลิงมันมาเอารองเท้ากับเสื้อผ้าตัวเองไปไหมอ่ะ
ไม่เลย
ฮะ นี่ไหมอ่ะลิง
ไม่รู้ เรามาคนบอกหมักดอกกะลาม
บ้า มันมีอยู่แล้วเว้ยก่อนพอบบ้าอะไรอ่ะ อุ้ยดูตามันเป็นแอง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 หน้าแล่นวะ เดียวแหละ แค่เนี้ย บ้า เอา ลื่นแล้ว เราจะถ่ายรูปแล้วนะ